นี่ record แล้วอ่ะเป่าเลย นี่ record เลย
หนึ่งสองสาม
เย้
เย้
ไม่มันก็ record ไปเรื่อยๆเราก็โอเคอ่ะมีดตัด
เอามีดค่ะ
เอามีดมา
อันนี้เพราะว่าอันนี้ปล่อยมันละ
ค่ะ รอออกไหม
เอาออกสิเอาออกสิอ่าขอบคุณค่ะ
เออจะกินมีดหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ น่ารักจริง
อ่ะ
ตุ่มไม่ได้เออ
น่ารักมากเลยเค้กเขา
เอาจานเราก็ใส่จานนี้เลยนะ
เอาที่ออกเขาจะใส่เค้ก นี่นี่มีนี่ค่ะ มีมีตู่เตรียมจาน มีจานกระดาษ
เออ เอามาเลย
เอามาเอามาเลย
ค่ะ
แป๊บ
เอามีดมา
จะไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แป๊บ
เดี๋ยวช่วยตัด
พอไหมเนี่ย
นี่
เอามีดดีกว่า เพราะว่ามันต้องมี
โอ้มันสูงแบบนี้นี่
มีดต้องมี
ยังไงอะ
นั่ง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 
น้ำ
บาง
พี่ตา
นั่งรอ
อันนี้คมนะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องมี
อัน
เอา
น้ำ
นี้คม
ยกมา
ไม่งั้นน่ะ
นะเนี่ย
ยกมาตรงหัวโต๊ะอยู่นะ
อ๋อจะเอาน้ำร้อนเหรอคะ
มันต้องเดี๋ยวมันติดไง
ยกมา
ไม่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 ยกอันนี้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 
เดี๋ยวตัวเอามีดให้ พี่ตาเอามีดแบบไหน
มีดยาวๆอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวตัวให้
คิดว่าตอนนี้มัน record
เอายาวแบบว่าไอ้นี่เลยไหม
อ่าไอ้มีดที่ตัด
ค่อยๆเลื่อน
เนี่ยมัน
ลง
ค่อยๆ
record ไป
แผ่นอ่ะ
เลื่อน
เรื่อยๆละ
มีไหม
ค่อยๆเลื่อน
ตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้
แบบนี้อะ
ไม่ตรงนี้หัว
เฮ้ยหันตูดเข้ากล้อง
อ่ะ birthday ไง birthday birthday อยู่
ใช่ใช่ใช่
เออ
แจ๊บเรางง
เนี่ย
เราเฉยๆเรางง
แล้วนี่มันถ่ายยัง
มันถ่ายอยู่เรื่อย
มันก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ให้มันถ่ายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรานั่งทานกันตรงนี้ก็ได้
ๆ พี่จะบอกให้นะ ไม่อยากจะบอกความลับเลยพี่เชอรี่เท่าไหร่รู้ไหมหกสิบห้าค่ะ
โอ้โหจริงเหรอ
ตายแล้วถึงแล้วเหรอ
Medicare Medicare
โอ้ตายแล้ว senior แต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เหมือน senior เลย
early ดิ early เอ้า อย่างนี้พา
นี่หกสิบห้าไม่ early แล้วหกสิบห้าไม่
เอ้า
early แล้ว
เอาหกสิบห้า early ไม่ใช่เหรอ
regular เว้ย
ปีที่แล้วยังหกสิบเอ็ดอยู่เลยปีนี้หกสิบห้า
ปีนี้หกสิบห้า
เอาอย่างนี้พาตู่
นี่อยู่
เอาไป
ไป
สวรรค์ชั้น
พา
ไปรับ
ไหน
ตู่ไป
โซเชียลได้แล้ว
ไม่
เออรับโซเชียลได้แล้วนะ
เออ อย่างนี้ซื้อ senior ซื้อของได้ไอ้นี่แล้ว
ปีหน้าปีหน้าหกสิบเจ็ดสิได้เต็ม
no รับทำไมหกสิบเจ็ดหกสิบห้าสิ
ไปรอได้สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ปีหน้าก็รับได้แล้วอ่ะ
รับไปเลยไม่ต้องไปรอแล้ว
ไม่เขารับเกินเขารับเกินใช่ไหมรับ
รับเกิน
ไม่ต้องไปรอแล้ว
เกิน
รอบ้านให้เสร็จ ถ้าบ้านถ้าบ้านไม่มีปัญหาก็รอเอาไปแล้วไม่ได้มีปัญหา
ไม่แต่ก็ยังสะสมอยู่
อืมแล้วก็
ใช่
เอ่อพ่อกับแม่เฮียยังสะสมอยู่เลยเก้าสิบละ
ทำ
แฟรงค์เมื่อไหร่ I turn 62 เมื่อไหร่ I รับทันที
ไอเฮียไม่ยอมยกเลิก
หล่อนบอก
สะสมไปเรื่อย
I ไม่รอ
ก็เหมือนแม่สามีตัวแหละ
ๆใช่ไหมเออ
เหมือนแม่สา
แฟรงค์บอก I turn 62 I
ยังสะสม
แปดสิบ
รับทันที I ไม่รอ
พี่ตุ๊กตาเก่งจังเลย
ไม่พอถึงเวลานะ มันไม่พอใช้
ไม่
เคยทานหรือเปล่าคะ
กูสะสมอีก
ไม่เคยทานเค้กของพี่
หล่อนบอกหล่อนไม่รอ
โอ้
ตุ๊กตา
เผื่อฉันตายฉันไม่
อุ้ยมันเยอะไปน่ะ
เนี่ย
ได้ใช้หล่อนบอก
พี่
เดี๋ยวแบ่งกันดีกว่า
อันนี้
มันเยอะนะ
อร่อยนะนี่ค่ะพี่ตา
มันเยอะ
แฟรงค์บอก
เดี๋ยวตัวเอาเอา
มันเยอะมันเยอะ
เดี๋ยวฉันตายไปก่อนที่ฉันไม่ได้ใช้
เอาเอาเดี๋ยวเอาช้อนพลาสติกก่อนนะเพราะอัน
I don't I don't I don't want to wait
นี้มันเค้กมัน จะล้างยาก
I take it
มันสูงไงเราตัดไม่ต้องตัดชิ้นใหญ่มาก
พอดียังทำงานอยู่ไม่ได้ออก
ทำไมพี่ทำลูกใหญ่จังเลยทำ
หล่อนก็คิดเน็ตแล้วหล่อนก็ได้เยอะอยู่นะ
มันมีสองสองถาดไงเราก็ต้องเติม
พันแปดหล่อนก็ได้เยอะอยู่นะ
นี่
อ๋อ
พี่วิไลอ่ะจำพี่วิไลได้ไหม
โอ้ใบเตย
แกได้เดือนหนึ่งสองพันสี่แกบอกไม่พอใช้
ค่ะ
อุ้ย
สองพันสี่ไม่พอใช้อ่ะ
โอ้โหจริงทำไมได้เยอะจัง พี่พี่เจี๊ยบทำไมได้เยอะจังอ่ะ
เออ โอ้แกได้จากสามี
ถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่
สามีแกเป็นแบบว่า CEO ของไอ้ไวส์ไอ้เครื่องจิวเวลรี่อ่ะเป็นของครอบครัวแกได้ของสามี
อ๋ออ๋อโอเค อ๋อใช่ใช่
สามีตายไปแล้วใช่ไหม
ตายไปนานแล้ว
พี่
ใช่
พี่เชอรี่หันหน้า
โอ้แต่ว่าได้
เพราะ
มา
have นั่นน่ะแค่ได้ have
ถ่ายถ่าย
เพราะว่าถ้า
แค่ have
ถ่ายแบบเค้กเค้กข้างในนี่สวย
สามีไม่ตายเขาจะได้ไม่ถึงสองพันสี่
ง่าย
ได้ have
ใช่ใช่สามีตาย
ต่อให้สามีทำได้มากขนาดไหนเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ถ้า
อ่ะ
อ่าแกล้ง
สามีตายเอาโทษทีโทษทีโทษทีค่ะ
แกล้งเขา
โอ้โหของโปรดเลย
โอ้ยสวยม
โอ้
เนี่ย
าก
โอเคโอเค
ของโปรดเลย
เอาถ่ายรูปถ่ายพี่เจี๊ยบถ่ายด้วยนะ
ถ่ายทำไมเธอถ่ายสิกล้องฉันอยู่ตรงนั้น
เออใช่ ใช่ใช่
พี่เชอรี่โชคดีรู้ป่ะปกติจะไม่ทำ
โอ้ยสวยมาก
เย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วเว้ย
โอ้ยเป็นชั้นๆเลยอะ
มีแต่ของหวาน
แล้วดูทำแบบนี้
โอ้ย
ทั้งนั้นเลย
นะมัน
สวยมากสวยมาก
my favorite เลยเนาะ
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าจะ
รู้ได้ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวจะสั่ง
อร่อยนะอร่อยนะ
สั่งบอกเพราะว่า
อ้าวพี่เจี๊ยบได้แล้วเหรอคะ
เขาถ่ายหน้าอยู่
ต้องหาเวลาทำให้
อร่อยนะ
ไม่ถ่าย
ขอขอ
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่พี่เชอรี่เอาเข้าไปที่หน้าเอา
ส้ม ไม่เอาส้มเลย
อร่อยนะ
เดี๋ยวส่งไปในไลน์นะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสวยสวยสวย
วิดีโอจ้ะ
เค้กสวยนะ
นั่นน่ะสิโตซ่อมไปน่ะ
ไม่ใช่คน
หอมมาก
ซ่อม
คน
อยู่
เลย
ทำก็สวย
นี่ค่ะอยู่บนโต๊ะแล้วจะเอาส้มเหรอคะส้มก็มี
อืม smell good
เออ นี่ไงเอานี่ได้
อร่อยนะ
อืม อร่อย
มีมีมีส้มก็มี
เอาพี่ซ่อม
เอาส้มก็มีส้มก็มีเดี๋ยวให้
ได้ไหม เอ้ยมีสองอัน
นี่ไงเอาซ่อมเอา
ได้แล้วได้แล้ว อันนี้เนื้อชิฟฟ่อนเหรอ
ค่ะ
มันแน่นจังอ่ะ มันเป็นเนื้อเค้ก
ค่ะ
มันเหมือนเป็นเนื้อเค้กมากกว่า
ค่ะ
เค้กแต่ว่า
ได้แล้วตู่ได้แล้วได้แล้ว
เอาเอามีอีกมีอีก
มันก็แล้วแต่สูตรนะชิฟฟ่อนเนี่ยบางสูตรเขาก็ใช้อบแต่ว่า
อืมอืม ได้แล้วตู่
เอาเอาใครจะเอาส้มมีมีอีกเอาอีกไหม
มีน้ำรออยู่
ทานเลยนะ
เอาอีกไหม
เอาเลยไม่เอาละ
ไม่รอแล้ว
เราเยอะ
อร่อยมาก
ไปอร่อย
เยอะเยอะมากเดี๋ยวขอสัก
อร่อยนะ
พี่ตา
หอมใบเตย
ครึ่งหนึ่ง
พี่ตานี่อันนี้ของใคร
ครึ่งหนึ่งได้ไหม
เอาแบ่งกันเหรอคนละครึ่งได้ได้ได้
เออเอาไหม เพราะว่ามันเยอะ
ได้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 พี่
เดี๋ยวพี่สิริพี่สิริอ่ะชิ้นใหญ่นี่นะ
ได้ได้พี่คุณตู่
เอากลับบ้าน
ใหญ่ไปพี่
หอมใบเตย
ทานไม่หมด
ก็ไม่หมดก็กลับเลย
ไปกินกับกาแฟไง
ใช่ ถ้าเอากลับก็เอาชิ้นใหญ่สุดสิ
เออ
กินกับกาแฟ
เอาให้สามีพี่อันหนึ่งนะ
อิ่มมากเลยเจี๊ยบ อิ่มมากเลย
เอาทำให้พี่ไง
ตู่ด้วย ตู่ด้วยขอชิ้นหนึ่งนะชิ้นหนึ่งให้เก็บให้สามีชิ้นเดียว
นะ เอาเลย จะเก็บยังไงก็เลย
พี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาล่ะของพี่ตุ๊กตาอยู่ไหน
แล้ว แล้วที่เหลือก็
เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่ง
ก็แบ่งแบ่งกันไป
โอ้ย
ใกล้จะสิ้นแล้ว
อิ่มมากเลย ตายท้องจะแตกแล้วเนี่ย
เอามั่งเอามั่ง
ใกล้จะฟรี
เดี๋ยว
ใกล้
ของ
เอานี้
จะฟรีแล้ว
หวานเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วของหวานพี่เจี๊ยบไปสี่ชิ้นนะโอ้ท้องจะแตก
ออกก่อน
ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
อย่าลืมตะโก้พี่นะวุ้น
วุ้นวุ้นวุ้น
เอาคนละครึ่งอ่ะแบ่ง
ไม่มีขึ้นแล้วเพราะอิ่มมากเลย
เอ้าวุ้นยังเหลือเหรอ
ตู้เย็น
นึกว่าหมดแล้ว
ตู้เย็น
อืมยัง
อ๋ออ๋อโอเค
ใส่เป็นถ้วยมา
คือเอาข้างบนไปเพราะว่า
โอ้ยตายแล้ว
เมื่อกี้มันเยอะ
บอกว่าอิ่มมากเลย
ทานสักนิดนึงเอากลับบ้านได้ไหมไปทานกับชาเขียว
ทานเข้าไป
ได้
อร่อย อร่อย
ไหนของตัวอันนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
อิ่มมากเลย
ไม่หวานมากนะ
ไม่ เดี๋ยวเราต้องตามด้วย
ดีแล้วล่ะพอแล้วพอแล้ว
น้ำแข็งใสพี่เจี๊ยบ
อืมอันนี้มีแต่ของหวาน
ตูมีน้ำแข็งใส
กาแฟเย็นด้วยเปล่า
บอกแล้วเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
น้ำตาลทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องกินข้าว
ก็
อืม
แล้วเย็นนี้
ใบเตยที่ตู่ให้ไปนั่นแหละไป
อืมหอมหอม
อีกหน่อยถ้าเนี่ยนะ
ปลูกอ่ะ
อืมหอมหอมอืมหอมหอม
แล้วทำไมหอมอ่ะ
ไปให้ออกซิเจนอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ต้องรู้ไม่ต้องแปลกใจกันนะ
หอมใบเตยไง ก็ใส่วานิลลาลงไปบ้าง
หอมหอม
เก่งจังเลยอะพี่พี่น้องพี่ตู่
บอกแล้วว่าอร่อย
ไอยพี่พี่ตุ๊กตาเก่ง
ใช่
โอ้ไม่เก่ง
กำลังจะขับเข้า Publix แล้วเมื่อวานนี้เลยโทรถามพี่ตาตกลงมาได้หรือเปล่าเนี่ย หรือต้องไปเอาว่าจะถ้าไม่มาก็ต้องไป
ไม่บ้าน
ซื้อ Publix
ไม่เขาวหลังก็ไปรับเขาที่บ้านสิ
เออใช่นะ
ไม่เคยให้เคยทำแล้วไปเอาที่บ้าน
ได้นะ เออ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูมาเอาเอง
ไม่ไปรับ
โอ้ตายแล้ว
อืมอร่อย
อืม Publix ไม่ได้อย่างนี้
ตายนะตาย อิ่มมากแล้ว
ตู่เธอไปเอา Costco เอา
ไม่
Publix เธอไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ลูกอะไรน่ะ
แล้วก็กินของหวานพี่เจี๊ยบไปตั้งสามชิ้น
กินได้ทุกอย่างกินได้หมด นี่ก็กินได้เนี่ย
ดอกไม้อะนะ
อ่ะฮะ
อิ่มมาก
มันเป็นไอ้คล้ายๆไอ้
ตายแล้ว วันนี้ขับรถไปง่วงนอนมีแต่ของหวานเยอะ
ไปหลับหน้าโรงเรียนลูก
ไฟเขียวตรงเนี้ยตรงสี่แยกเนี่ยสิริสิริไม่ไปสักที
โอ้หลับอยู่แล้วพี่เจี๊ยบทุกทีชั่วโมงนึงไม่หลับได้ไง
รถคันหน้าไปแล้วพี่นึกว่านอนหลับอยู่ที่รถพี่ปี๊ด
กำลังโทรหาพี่เชอรี่นั่นแหละ
ปกติจะ nap ตอนบ่าย ตั้งแต่ฉีดวัคซีน พี่ไม่ nap มาเลยนะตอนบ่าย เรื่องอะไรก็ไม่รู้จุกจุกจิกจิกไม่ nap อืม
จูไม่เคยแนบ
พี่นะวัคซีนนะง่วงตลอด
ไม่น่าจะเกี่ยว เข็มแรกเข็มสองก็ง่วง
ไม่น่าเชื่อนะพี่หกสิบห้าแล้วเนาะ
ไหวไหม
ไวเนาะ
สมัยก่อนยังเป็น
ไปเกินเขาเหรอ
วันนั้นวันนั้นวันนั้นที่เราเจอกันพี่เพิ่งจะเลิกขึ้นหกสิบใช่ไหม
baby ในออฟฟิศอยู่เลย
อ้าวแล้วมันหายไปไหนกันหมดล่ะ
ปีนี้พี่ก็หกสิบสามแล้วนะ
ฮะ
ใช่ไหม
หายไปไหนกันหมด
พี่นั่นแหละ
สมัยก่อนมันหลายปีแล้ว
พี่ลูกตา
สมัยก่อนเป็น
ทำไมพูด
baby
เขาพูดถึงสิบหกสิบสามหกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
แล้วแล้วพี่พี่สิริละฮะ
เท่าไหร่หกสิบถึงยัง
พี่ พี่ย่างย่างหกสิบ
อ๋
ปีนี้
อ๋อ
อ
หกสิบแล้วแหละถ้าบ้านเราก็หกสิบแล้วแหละแป๊บข้ามไปเลยเนาะ
อ๋อ
พี่เจี๊ยบเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเจ็ด
โอ้
พวกเรายังอ้อๆอยู่เว้ย
เรายัง baby เว้ย
แล้วแหละ
senior เหรอ
ปาร์ต
senior
นี่รวมรวมกันหลายร้อยปีแล้วเนี่ยโต๊ะนี้
ปีอะไร
Oh my god
แฟบจะกลับแล้วเหรอแฟบ
นี่โต๊ะ senior นะเนี่ย
กลับกลับกลับ แต่ต้องไปเอาลูกคุณลูก
หกหก หกหกก็สามร้อยกว่าแล้วนะ
ตายแล้วเดี๋ยวนี้
ถ้าเฉลี่ยหกสิบเนี่ย
แฟบเส้นมันอร่อยมากเลยเดี๋ยวพี่จะเอากลับบ้านนะ
หกคนก็หกหกสามหกสามร้อยกว่าแล้วนะ
เส้นน่ะ
พี่เจี๊ยบ
เอาเลย เอาเลย
ตู่ยังไม่ถึงเลขหกเพิ่งจะเลขห้าไปเมื่อเดือนที่แล้ว
พี่เอากลับบ้าน เอาข้าวเหนียวกลับไปบ้างสิแฟบ
ต้องรบกวนพี่
เอง
ตู่รู้ไหมตอนเนี้ยจะเร็วมาก
ตุ๊กตาย้ายรถให้แป๊บนะเนี่ย
ๆ เลย
แฟบ
พอเลข
พอเลข
จ๋า
ไม่
ห้า
ห้าแล้วก็
เอาข้าวเหนียว
ปุ๊บ
ไปปุ๊บปุ๊บ
ไปอ่ะ
เออ
ปุ๊บเนี่ย
ไม่เอายำไปฝากแม่แฟบ
อู้แก้วน้ำแก้ว แก้วไหนของเราวะเนี่ย
คนอีสาน
ตายแล้ว
ไม่ชอบกิน
แก้วไหนของเรา
แบบนี้
อันนั้นของพี่
ไม่ชอบกินของ
อันนี้ของพี่
อันนี้ของพี่
ดิบ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ชอบกิน
เอออันนี้ของพี่
อันนี้ของแป๊บเนี่ย
สไตล์จีนจีน
อืมอีสานไทยแท้
ตายท้องจะแตกอืม
นั่น
อิ่มมากเลย
ไม่เขาไม่คุ้น เขาไม่คุ้นอยู่สักพักหนึ่งเขาก็กินได้
เอากลับบ้านเด
เพราะคนจีนจะชอบกินขิง
ใช่ใช่
พี่เจี๊ยบห้าสิบเจ็ดเหรอฮะไอเราก็เรียกพี่
ห้าสิบเจ็ด
ว่าพี่เจี๊ยบก็อ้อ
ไอเราก็เรียกพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบไม่รู้ใครบอกให้เราเรียกไง
ตู่อะเท่าไหร่
แล้วตู่เรียกพี่เจี๊ยบ
ปีนี้เท่าไหร่
ว่าตู่ยังอ้ออยู่ห้าสิบ
โอ
ตู่เพิ่งจะห้าสิบน้องเล็ก
้
ห้าสิบมันมาก
แฟบอะ
เธอ
ยัง
เดี๋ยว
ก็เท่า
เด็กๆอยู่
นะ
เธอก็เท่าไอ้ม้อยเลย
แฟบแล้วก็ห้าสิบ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พี่ตุ๊กตาเท่าไหร่นะ
ใช่ แล้ววันเกิดเขากับวันตู่รู้สึกเขาจะเขาจะออนกับตู่หนึ่ง
ห่างกันไม่กี่วัน
หกสิบเอ็ดนี่อะไรศูนย์หนึ่ง
วันหรืออะไรประมาณเนี้ยเดือน
พี่พี่
ศูนย์
หนึ่ง
ศูนย์สามพี่ศูนย์สี่นั่นแหละ
สามศูนย์สาม อ๋อ ห่างกันปีเดียวเองเหรอ
ปีเดียวจำได้
ศูนย์สาม
รบกวนพี่ตุ๊กตาย้ายเก้าอี้หน่อย
อ๋อเหรอศูนย์สามนี่ปีอะไรวะ
ปีชวด
แป๊บยูจะเอาอะไรเอาไปเลยนะ
เราไม่เอาแล้วเราจะไปแล้ว
ศูนย์สี่ ถ้ายูจะเอาอะไรยูเอาไปเลย
เราจะไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทัน
อ้าวไม่ปิดเหรอ
โอเค
เปิดไว้เหรอ
เออ
แป๊บสวัสดีจ้ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จะทำ
ไปเลย
ใส่
เปิดไว้เลยพี่
มีเครื่องทำ